ทิพย์นิทานตำนานแห่งปราสาทหิน เรื่องเนียงด็อซทม ตำนานปราสาทภูมิโปน จังหวัดสุรินทร์นะคะ ครั้งหนึ่ง ในเมืองขอม ซึ่งอยู่ฟากทิวเขาพนมดงรักลงไปทางด้านล่าง หรือด้านเขมรต่ำ ครั้งนั้นบ้านเมืองขอมเกิดเหตุวุ่นวาย แย่งชิงราชสมบัติกัน ทำให้เกิดมีสงครามการสู้รบกันบ่อยๆ กษัตริย์ของ ขอมพระองค์หนึ่ง ได้มาสร้างปราสาทลับไว้กลางป่าใหญ่ ใกล้บ้านภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน ซึ่งปราสาทภูมิโปน ชื่อปราสาทภูมิโปนนี้เป็นที่หลบซ่อน ส่วนพระองค์และราชวงศ์ เมื่อมีข้าศึกมาประชิด กษัตริย์ขอมจึงได้นำพระธิดาพร้อมไพร่พลพี่เลี้ยงนางนม มาซ่อนไว้ในปราสาทแห่งนี้ พระราชธิดาพระองค์นี้มีนามว่าพระนางศรีจันทร์หรือเนียงด็อซทม เนียงด็อซทมแปลว่านางนมใหญ่ วันหนึ่ง มีพราน7คนจากเมืองใหญ่เมืองหนึ่งในแถบเขมรสูง ได้นำช้างเชือกหนึ่งออกเดินทางมาล่าสัตว์ รอนแรมมาจนถึงตระเบียงเปลี่ยน ซึ่งแปลว่าหนองน้ำของนายพรานนะคะ เป็นบริเวณทางทิศใต้ของบ้านตาพราม ในปัจจุบัน พรานทั้ง7ตั้งค่ายพักแรมแล้วออกล่าสัตว์ในแต่ละวัน บังเอิญวันหนึ่งได้พบเมืองลับในป่าใหญ่ อันเป็นที่ตั้งปราสาทภูมิโปนเข้า จึงพากันแอบเข้าไปในเมือง ด้วยความสนใจใคร่รู้ พราหมณ์ทั้ง7ได้ยินชาวเมืองนั้นเลื่องลือถึงความงามของพระนางศรีจันทร์ จึงพากันไปแอบที่ท่าส่งน้ำ ครั้นถึงเวลาพระนางพร้อมสาวสนมกำนัน พากันมาส่งน้ำที่สระดอกลำเจียก จึงได้เห็นความงามของพระนาง สมคำล่ำลือ จนติดตาต้องใจ พากันรีบกลับบ้านเมืองตน ไปทูลพระราชา กล่าวถึงความงามของพระนาง ผู้อยู่ในเมืองลับ และราชา ก็ยกกองทัพมาทันที ฝ่ายพระนางศรีจันทร์ หลังจากวันที่ถูกคนแปลกหน้ามาลอบชม ความงามขณะส่งน้ำ ก็เกิดลางสังหรณ์ ในใจเป็นลางไม่ดี ทำให้รู้สึกกระสับกระส่าย จิตใจร้อนรุ่มผิดปกติ บวกกับความว้าเหว่เดียวดายในเมืองลับกลางป่าใหญ่ด้วย เมื่อบรรทมหลับพระนางจึงฝันไปว่าตนเองได้ทำการเสี่ยงทายหาชายในฝันมาเป็นที่พึ่งในยามนี้ ในฝันพระนางได้ใช้เส้นผมของตนที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกลำเจียกจำนวน7เส้นบรรจุลงในกระโอบ หรือผอบ พร้อมด้วยรูปเขียน ที่ให้ช่างมาเขียนใส่ลงไปและเขียนสารใส่ลงไปด้วยเพื่อนำไปลอยน้ำเสี่ยงทายในสารนั้นมีใจความว่าหากแม้นผู้ใดเก็บกระทงนี้ในผอบนี้ได้ ผู้นั้นก็คือเนื้อคู่ที่เนียงด็อซทมจะยินดีแต่งงานด้วยเป็นแน่แท้ครั้นตื่นขึ้นมาพระนางยังรู้สึกถึงความเป็นจริงเป็นจังในความฝันจนต้องกระทำตามฝันทุกอย่างคือนำผมดอกลำเจียกภาพเขียนพร้อมสารบรรจุลงในผอบ นำผอบไปวางในกระทง พร้อมด้วยดอกไม้และเครื่องหอมอื่นๆแล้วนำไปลอยน้ำในสระ ดอกลำเจียกหน้าปราสาทตั้งจิตอธิษฐานแล้วปล่อยกระทงให้ล่องลอยไปกับสายน้ำ สายน้ำที่ไหลจากสระดอกลำเจียกพาเอากระทงไม้ของพระนางศรีจันทร์ ผ่านทะลุออก จากเมืองลับในป่าใหญ่สู่บ้านเมืองอื่นๆแห่งดินแดนเขมรสูง ไหลไปจนถึงเมืองโฮลมานพอดีเจ้าชายหนุ่มโอรสแห่งเมืองโฮลมานออกมาเล่นน้ำที่หน้าเมืองกระทงน้อยก็ล่องลอยมาให้เห็นเจ้าชายจึงเก็บขึ้นมาดูครั้นเห็นผอบในกระทงจึงเปิดออกกลิ่นหอมดอกลำเจียกสิ่งแรกที่ชายหนุ่มสัมผัสได้คือกลิ่นหอมของดอกลำเจียกครั้นได้เห็นรูปนางสีจันทร์พร้อมอ่านข้อความในสารเจ้าชายก็ตกหลุมรักเจ้าของผอบทันทีเจ้าชายแห่งโฮลมานพระองค์นี้เป็นผู้มีวิชาดีมีความสามารถมีความเก่งกล้าทางเวทมนต์คาถาและฤทธิเดชมากแม้ทรงมีรูปร่างหน้าตาไม่หล่อเหลาแต่ทรงมีสัจจะยึดมั่นในวาจาคำสัตย์เหนืออื่นใดดังนั้นเมื่ออ่านสารแล้วจึงให้พระบิดาจัดขบวนขันหมากเพื่อไปทำพิธีสู่ขอที่เมืองลับภูมิโปนทันที แต่ครั้นพระนางศรีจันทร์ได้พบหน้าผู้ที่ได้รับสารตามคำขอ อธิษฐานของตน พระนางถึงกับตกตะลึง นิ่งอึ้งไป พูดอะไรไม่ออก แล้วก็เลยร่ำไห้ออกมา โฮลมานเข้าใจดี ด้วยว่าความที่มีรูปชั่วตัวดำของตน ย่อมทำให้หญิงงาม เพียบพร้อมอย่างพระนางรับไม่ได้ ด้วยพระทัยอันดีงาม ตรงกันข้ามกับรูปกาย เจ้าชายไม่ทรงบังคับ ใดๆ ทั้งทั้งใจปรารถนา กลับมีแต่ใจอยากช่วยเหลือนางที่ต้องมาตกทุกข์และหลบซ่อนในภูมิโปนที่กลางป่าใหญ่ จึงได้ช่วยสร้างกำแพงเมือง ล้อมรอบภูมิโปนป้องกันศัตรู สร้างสระหลวงภายในเมืองเพื่อเป็นแหล่งน้ำใกล้วัง พร้อมกับนำดอกลำเจียกที่พระนางโปรดมาปลูกไว้ด้วย พี่จะสร้างกองชัยไว้ให้น้องด้วย แล้วหากมีเหตุร้อนอะไรให้ลั่นกลองนี้ขึ้น แล้วพี่จะมาช่วยทันที แล้วโฮลมานก็เคลื่อนขบวนกลับ พระนางศรีจันทร์และข้าราชบริพารทั้งหลาย จึงอยู่ในปราสาทภูมิโปนอย่างสงบ และปลอดภัยกว่าแต่ก่อน เพราะมีกำแพงป้องกันทั้งสัตว์ร้ายและผู้คน ในจำนวนนั้นมีข้าราชบริพาร ทหาร ไพร่พลที่ติดตามนางศรีจันทร์มาจากนครหลวงแห่งเขมรต่ำ นั้นมีทหารหนุ่มคนหนึ่งที่พระบิดาของพระนางไว้วางพระทัย ให้ใกล้ชิดติดตามมาปกป้องคุ้มครองด้วยความจงรักภักดี และด้วยความใกล้ชิดทำให้เขาแอบหลงรักเจ้าหญิงแสนงามของเขาอยู่ในใจ เขาคือหนุ่มศรีจันทร์ ขอโทษค่ะ เขาคือหนุ่มบุญจันทร์ พระนางศรีจันทร์เองก็รับรู้ แต่รู้สึก กับเขาเหมือนเป็นพี่ชายที่แสนดีมากกว่า นับแต่โฮลมานมาสร้างกองชัยไว้ให้ ชาวเมืองลับภูมิโปนยังไม่เคยต้องเดือดร้อนใจถึงขนาดต้องตีกลองเรียกเขามาช่วยสักที เพราะกำแพงเมืองและสระหลวงที่เขาสร้างไว้ช่วยให้เราชาวเมืองภูมิโปนอยู่สุขสบายแล้ว เขาช่างดีกับเราเหลือเกิน แต่เรากลับไม่มีอะไรตอบแทนเขาเลย พระนางศรีจันทร์รำพึงด้วยความเห็นใจโฮลมาน หากไม่จำเป็น เราอย่าตีกลองเรียกเขาให้เดือดเนื้อร้อนใจเลยนะ พระนางสั่งข้าราชบริพารด้วยไม่อยากรบกวนเจ้าของกลอง แต่หนุ่มบุญจันทร์ผู้ใกล้ชิดนั้นกลับครุ่นคิดสงสัยและอยากทดลองว่าโฮลมานจะมาได้ทันทีดังที่เขาบอกไว้หรือไม่ ทุกวันเฝ้าแต่หาเหตุผลมาทูลศรีจันทร์เพื่อให้ได้รับอนุญาตตีกลอง งั้นก็แล้วแต่เจ้าเห็นสมควรเถิด ที่สุดพระนางก็ใจอ่อน หนุ่มบุญจันทร์ดีใจ กระโดดไปลั่นกลองเสียงดัง ตูม ตูม <coughs> เสียงราวกับจะได้ยินไปทั่วจักรวาล ทันใดนั้นยังไม่สิ้นเสียงกลองด้วยซ้ำ โฮลมานก็ยกทัพบุกป่ามาทันที มีอะไรเดือดร้อนหรือ บอกมาเร็ว เราพร้อมจะช่วยทุกอย่าง โฮลมานร้องถาม ไม่มีอะไรหรอก หม่อมฉัน เพียงแต่ลองดูเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ คำตอบของศรีจันทร์ คำตอบของหนุ่มบุญจันทร์ พร้อมใบหน้ายิ้มละไมไม่ทุกข์ไม่ร้อนของพระนางศรีจันทร์ ทำให้โฮลมานโกรธ หมดความเชื่อถือ และประกาศตัดไมตรีทันที พวกภูมิโปนจะตายร้ายดีอย่างไร เราจะไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย ว่าแล้วก็จากไปทันที อยู่มาไม่นาน พรานทั้งเจ็ดที่เคยนำข่าว ที่ได้พบเห็นความงามของพระนางศรีจันทร์ และกลับไปทูลพระราชาแห่งตนนั้น ได้ยกกองทัพมาเป็นกองทัพใหญ่ เพื่อประชิดติดเมืองหวังจะแย่งชิงความคนงามมาให้ได้ ฝ่ายชาวเมืองภูมิโปน ซึ่งมีเพียงน้อยนิด ได้แต่ปิดประตูเมืองเข้าหลบซ่อน แต่ข้าศึกได้ระดมยิงธนูข้ามกำแพงเข้าไป พระนางศรีจันทร์เองก็ถูกลูกธนูของนายพรานจนแขนหัก และมีแผลฉกรรจ์เหนือราวนม ไปตีกลองสิ พระนางนึกถึงโฮลมานขึ้นทันที ให้ชาวเมืองวิ่งไปตีกลอง แต่ไม่ว่าเสียงกลองจะดังเพียงใด โฮลมานก็ไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่เงา ข้าศึกจึงบุกเข้าเมืองได้โดยง่าย พระนางศรีจันทร์ได้แต่ยอมจำนน ยอมเป็นเบี้ยบาทบริจาริกาของพระราชาแก่ที่ตนไม่ได้รัก เพื่อรักษาชีวิตของไพร่พลของตนไม่ให้สูญสิ้นไปทั้งหมด นางได้แต่ร่ำไห้คิดถึงชายผู้รูปไม่งาม แต่จิตใจแสนประเสริฐ ไม่เคยข่มเหงน้ำใจ มีแต่ความปรารถนาดี อยากช่วยเหลือ โฮลมานเอ๋ย ข้าขอโทษ ข้ารู้แล้วว่ามนุษย์ผู้ประเสริฐนั้นควรมีสัจจะเป็นสิ่งถือมั่น น้ำใจเจ้าช่างงามนัก ข้าไม่รักเจ้า เจ้าไม่เคยขืนใจ แต่กลับช่วยเหลือด้วยน้ำใจแสนงาม ข้าผู้อ่อนด้อยนัก เพิ่งมารู้ค่าของเจ้าเมื่อถูกขืนใจ วันหนึ่ง พระราชาเฒ่าได้บอกแก่ศรีจันทร์ว่าให้เตรียมตัวเดินทางออกจากเมืองป่าภูมิโปนไปอยู่บ้านเมืองของพระองค์ แต่ว่าข้ารักที่นี่ ข้าอยากอยู่ที่นี่กับคนของข้า หากข้าจะไปอยู่เป็นหลัก ชัยให้ท่านแล้วพวกเขาล่ะ และหากแม้นพระบิดาของข้ามาเยี่ยม แล้วไม่พบพระองค์คงจะต้องโศกเศร้าเป็นแน่ พระนางพยายามอธิบาย แต่ไม่มีความเห็นใจจากพระสวามี เมื่อขัดไม่ได้ พระนางได้แต่ขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายที่จะสั่งลาสวนและสะดอกลำเจียก ก็ได้ อย่าชักช้าให้มากก็แล้วกัน ครั้นได้รับอนุญาต ศรีจันทร์จึงลงไปที่ท่าน้ำที่พระนางโปรดมาสงสนุกสนานกับเหล่าพี่เลี้ยงนางกำนัลเป็นประจำ แล้วนำต้นลำเจียกต้นหนึ่งมาปลูกไว้หน้าปราสาทพร้อมอธิษฐานว่า ถ้าข้ายังไม่กลับมา ลำเจียกจ๋า เจ้าอย่าเพิ่งบาน เจ้าอย่าส่งกลิ่นไปถึงโฮลมาน ไปทรมานผู้มีบุญคุณ หลังจากนั้นนางก็ถูกนำตัวไปยังเมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก และไม่เคยได้กลับมาอีกเลย เมืองภูมิโปนก็ถูกทิ้งร้างแต่นั้นมา ก็จบนะคะ ภูมิโปนมีความหมายว่า บ้านเมืองแห่งการหลบซ่อน ตามตำนานบ้านเมืองว่า เนียงด็อททม เดินทางไปตามรายทางที่มีชื่อเกี่ยวข้อง คือกองทัพได้พักที่แห่งหนึ่ง และพากันฆ่าหมูเผากิน จึงได้ชื่อว่าบ้านชีจรูก เพราะคำว่าซีหมายถึงกิน และคำว่าจรุกหมายถึงหมู ต่อมากองทัพชาวเมืองก็ได้ออก เดินทาง ไปทันกัน ก็กับกองทัพ ก็ให้ชื่อว่าบ้านทัพทันเป็นต้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้YA.SOMNUEKด้วยนะคะ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจมาเล่าอีกเยอะค่ะ